ตอนนี้ผมมาแนะนำร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่แถว หน้าวัดลาวัยนะครับ เป็นอาหาร มีกาแฟมีติ่มซำแล้วก็ มีร้านอาหารตามสั่งมีซาลาเปาอาหารเช้าครับผม แล้วอาหารเช้ามีเป็นซาลาเปาแล้วมีติ่มซำแล้วมีกาแฟ ครับผมลองเข้าไปดู นะครับมีกาแฟรสชาติดีอร่อย ครับผมช่วงนี้ก็เป็นร้าน กาแฟก็มีลูกค้ามานั่งปะปายบ้างช่วงนี้เพราะว่า ใช่แล้วก็มีอาหาร แบบ ฮะมีอาหารแบบ ของคนภูเก็ตฮะเป็นถั่วเหลืองมีเปล่าพวกนี้ ครับ ร้านที่นี่จะดีอย่างหนึ่งเพราะว่า ถ้าเกิดเราจะสั่งคือเขาจะฟิตไว้แล้วก็สั่งแล้วก็เขาจะทำแบบปรุงสดนะครับผมช่วงนี้ ปรุงสดโดยไม่ต้อง โดยไม่ เหมือนทั่วไปร้านทั่วไปเขาจะ นึ่งไว้แล้ว แล้วก็เปิดขายที่นี่ ทำอาหารสดแล้วก็ สั่งไปก็นึ่งไปเนี่ยร้านอาหารประเภทนี้ฮะร้านเป็นร้าน เป็นตู้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็น ฮะลองดูตู้เรียบร้อย ตอนนี้มันห่างจากค่ายมวยก็ประมาณอยู่ 2-3 กิโลเมตรนะครับผมมาสั่งได้ ถ้าดูข้าวต้ม ลองดูโต๊ะครับผมช่วงนี้ ค่อนข้างจะว่างหน่อยนะครับผมช่วงนี้ ก็มีอาหารแล้วก็ในครัวแล้วผมพาดูในครัวได้ฮะในครัวสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีเบียร์บริการมี หลายๆอย่างครับผม ครับอันนี้ครัว นี่คือสภาพในครัวครับผม ในครัว ดูสะอาดสะอ้านครับผม น่ารับประทานครับผมช่วงนี้ ครับก็มีลูกค้าเยอะ ใช้ได้ช่วงเช้าครับผม ครับ อันนี้อยู่ห่างจากค่ายมวย นิดหน่อยแล้วมีบรรยากาศข้างนอกด้วยฮะอากาศร่มรื่น แล้วก็มีโต๊ะนั่ง นะมีช่วงเช้าอาหารกาแฟมีร้านมีทุกอย่างนะครับแล้วก็มี ในพวกนี้ครับเป็นโต๊ะข้างนอก เป็น ต้นไม้เขียวชอุ่มดีแล้วก็เป็นป้ายชื่อฮะ ครับผมเปิดตั้งแต่หกตั้งแต่กี่โมงเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน เปิดตั้งแต่กี่โมงนะ เปิดตั้งแต่กี่โมงอะ
6 โมงถึง4 ทุ่ม
เปิดร้านตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่มนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์มาที่นี่ โทรศัพท์ ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ ที่ป้ายเขียว ครับผมที่ร้านก็มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับที่ร้านตามป้ายเลย 086687703322 นะครับตอนนี้ลูกค้าก็ทยอยเข้ามา ซื้อครับดูสภาพหน้าร้านนะครับ ตอนนี้ครับผมมีลูกค้าค่อนข้างจะเยอะ ช่วงเช้าเข้ามาแล้ว ก็ผ่อนคลายมีโต๊ะอาหาร แล้วก็มี ทีวีให้ดูนะครับ มีโต๊ะมากมาย ก็น่ารับประทานดีอาหารเช้า เป็นประเภทอาหารเช้า เป็นข้าวต้ม เกาเหลาแล้วแต่เราจะสั่งนะฮะ ติ่มซำแล้วก็มีแบบทีวีดูผ่อนคลายได้เล็กๆน้อยๆ นะครับผม โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวผมถ่ายหน้าร้านนิดนึงแล้วครับผมขอจบไลฟ์แค่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ